รถไฟวิ่งออกจากสถานีศรีสะเกษผ่านตลาด สองฝั่งข้างทางนะครับ ตลาดต้นมะเกลือแล้วก็ตลาดสดเทศบาลสามนะครับมาแล้ว กรุงเทพอุบลราชธานีครับไปแล้วโน่น นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ถนนวิจิตรนครนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับบรรยากาศของเช้าวันนี้นะครับ ถนนวิจิตรนครอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ทางโน้นก็จะไป ตลาด เก่านะครับหรือว่าตลาดศูนย์การค้าแล้วก็ไปถนนอุบลได้นะครับทางฝั่งทางด้านโน้น ตรงนี้นะครับที่ธงปลิวอยู่ก็เป็นตลาดต้นมะเกลือเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ห้าไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ